คลิปนี้
บ่นิดหน่อย
ขึ้นเหนือ ชมทะเลหมอกสวยๆยามเช้า
อืม
ที่ อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เริ่มเดินทาง บรรยากาศตอนเช้าใช้เวลาไม่นาน ก็จะถึงยอดเขา ถึงจุดชมวิว เป็นบรรยากาศสองข้างทาง ซึ่งมีหมอกปกคลุมอย่างหนาแน่น บรรยากาศเย็นสบายไม่หนาวมาก พอผ่านบ้านเรือน ระยะทางเริ่มขึ้น เขา และทางลาดชัน ระยะทางเริ่มสูงชันต้องใช้เกียร์ต่ำในการเดินทาง ซึ่งบรรยากาศก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่าง กระทันหันมีทั้งแดด ทั้งหมอกใน ระยะเวลาและระยะทางที่ ไม่ห่างกันมากนัก ซึ่งถนนเส้นนี้เป็น เส้นทางลัด สามารถไปตัวจังหวัดได้ในระยะ ทางแค่ 40 กิโลเมตร แต่เส้นทาง ก็เต็มไปด้วยอุปสรรค เช่นเส้นทางคดเคี้ยวขึ้นภูเขา เป็นเส้นทางที่อันตรายมาก จึงไม่ค่อยมี ผู้ใช้รถใช้ถนนใช้เส้นทางนี้มากนัก เส้นทางก่อนถึงจุดหมายเราจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณนี้จะมีแดดออก ซึ่งเป็นช่วงเวลา 7:30 น.
เกียร์หยังเกียร์หนึ่งบ่
พอมาถึงจุดชมวิว จะสังเกตเห็นว่ามีทะเลหมอกอันสดสวย ซึ่งหมู่บ้านข้างล่างก็จะเป็นตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย
บ่นิดหน่อย
จังหวัดเชียงราย
โค้งหั่น
อากาศที่นี่เย็นสบายทั้งปี โดยเฉพาะฤดูหนาว ก็จะมีทะเลหมอกสวยๆ
ทางพู้นจั่งหมอกหลาย
ซึ่งในช่วงเวลาเดือนธันวาต้นเดือนธันวาถึงกลางเดือน ดอกไม้จะเหลืองอร่ามทั้งภูเขาทั้งยอดดอย แต่ช่วง ปีใหม่ ดอกไม้เริ่มโรยรา เห็นบ้างประปราย เสียงนกยูง ร้องอยู่ในป่า ซึ่งป่าไม้อุดมสมบูรณ์มาก ดื่มด่ำกับบรรยากาศ เสร็จสิ้นเราก็เดินทางกลับ
ทางบ่มีหยังครับ
ซึ่งเส้นทางก็อันตราย คดเคี้ยว เส้นทางลงเขาจะคดเคี้ยวและชันมากต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูง ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกา หนาตึ๊บ